It was my friend play with my name ก็คือมันตอแหลว่าเพื่อนมันอ่ะเปลี่ยนชื่อเป็นไว้44แล้วไปเล่นน่ะ ไปหาโปรละเซ่เกินไปแล้วเปล่ากูรู้นะกูรู้ทัน ไม่ต้องทำเป็นหล่อแหละเฮ้ยเดี๋ยวก็ซับคอสักดอก มึงยังเคยติดต่ออายุโอเคมาขอ1-1ด้วยแล้วไม่กล้า stream จอแล้วก็ไม่ทำคลิปกับเขา มึงจะเปิดโปรยิงเขาอะดิกูรู้อายุบอกกูแล้วว่ามึงอะไปขอ1-1กับเขา แล้วอายุบอกว่ากลัวมึงเหลี่ยมใส่แล้วก็เปิดโปรยิงเขา เขาบอกให้มึงเข้ามา Discord แล้วก็แชร์หน้าจอแล้วก็ค่อยทำคลิปเล่นกัน แต่มึงมันไม่กล้า ประเทศไทยจะเดือดร้อนเป็นไฟ 70 ล้านคนรวมถึงนายกด้วยนะครับ จะไปโถมมึง เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า ท่านประยุทธ์ต้องมาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวพังเลยนะ เกินไปแล้วเปล่า ก็ไม่เท่าไหร่ ถามว่าเหนื่อยไหม ฮะ มาก โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมอยู่นะ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X2 โอเคครับผมวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามาที่พี่จะมาแปลคลิปที่ Non-Stop Gaming เนี่ยได้ interview นะครับกับไว้444ไว้นะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนวันนี้พี่จะมาแปลขอออกตัวก่อนเลยว่าพี่เนี่ย รู้ภาษาอังกฤษบ้าง ฟังออกรู้เรื่องบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ 100% เป๊ะๆแต่ว่าใจความมันจะเหมือนกันนั่นแหละนะครับ โอเคนะทุกคนสำหรับใครที่เก่งภาษาอังกฤษฟังรู้เรื่องอยู่แล้ว ไปฟังต้นฉบับเอา ส่วนใครที่แบบประมาณว่า <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกับพี่ ก็เดี๋ยวพี่แปลให้ฟังตามนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันเลยนะครับ แต่ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊กก้องก้าวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ทำคลิปดีๆ ให้น้องๆได้ดูต่อไปในภายภาคหน้าอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ไปดูคลิปกันเลย let's go โบโบโบสักหมัดสมั่ง
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่ 211 เพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวเนี้ยมันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บ 24 Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับคนจะเห็นเบอร์ True Wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะให้โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่องแรกนะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับส่วนช่องที่2ให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ โอ้โหทุกคนแค่นี้ครับเติมเงินสำเร็จพอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมี2อันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena 1,500 เชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกัน3อันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลย1อันเฮ้ย3,000เฮ้ย3,000ช่องเดียวก็พอ ว้าโย1,500 เชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้1,500 เชล2ใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับ1,500 เชลตรงนี้ครับ3,600 กว่าเพชรนะครับทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่2มาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก 3,600 กว่าเพชรรวมกัน2ครั้งก็น่าจะประมาณ 7,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไป1 2 3 let's go 7,607 เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคน24 Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
โอเคครับผมตอนนี้พวกเราก็อยู่กันหน้าช่อง Non Stop Gaming Motherfucker เฮ้ยมันจะว่ากูด่ามันหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ด่านะ my friend love you my bro โอเค Non Stop Gaming นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูและจะมาแปลไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนนะโอเคครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยเพราะว่าเราจะได้ดูความแถความตอแหลของมันน่ะว่าแบบเฮ้ยนอกจากจะเล่นตอแหลโปแล้วเฮ้ยคำพูดคำจาก็ตอแหลเหมือนกันนะเนี่ยต้องบอกว่าทำไมบอกไว้ซีซีเนี่ยแบบโอ้โหมันดังมากมายก่ายกองประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มหาอำนาจทางด้านเรื่องคนมากๆเลยนะครับประเทศอินเดียมีขนาดเล็กกว่าประเทศไทยมากนะครับประเทศไทยเราเนี่ยมีแค่70ล้านคนใช่เปล่าแต่อินเดียมันมีพันล้านคนเลยนะ เฮ้ยเกือบ 20 เท่าอ่ะ เฮ้ย เกินไปคนโคตรเยอะ ก็ธรรมดาแหละที่มันจะ 3 ล้าน sub อะไรอย่างงี้ หลอกเด็กเล็กแดงอะไรอย่างงี้ให้ไปกดติดตาม โอ้โห สมเพช Guys, watch full video because I explain something in the last part of video. มันบอกว่า เฮ้ยพวกดูวิดีโอนี้จนจบนะ ดูให้เต็มวิดีโอนะ เพราะว่ามันได้เตรียมบางอย่างไว้ตอนที่แบบท้ายวิดีโออะไรเงี้ยมันเตรียมไว้ให้แล้ว How
Hello guys, so hello bro, how are you?
มันถามว่า อ้าว Hello guy, how are you? สวัสดีพวก เป็นยังไงสบายดีอ่ะเปล่าอะไรแบบเนี้ย I'm fine, bro, and you? มันแบบประมาณว่าสบายดีมึง ล่ะพวก
I'm fine bro, and you? Yeah, I'm also. So first question is,
มันบอกว่าวันนี้มันมีคำถามจะมาถาม So first question is นะครับ ก็คือ first question ก็คือคำถามแรก
what happened to your previous account? Because
มันพูดประมาณว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไร ขึ้น
I see a lot of videos that your
มันมีการอัปโหลดวิดีโอมันเกิดอะไรขึ้น
account is like inactive from last few months. So what happened your
มันถามเหมือนกับว่าบอกไว้มันมีการอัปโหลดวิดีโออะไรเมื่อสักประมาณเดือนก่อนมันมีอะไรเกิดขึ้น หมายถึงว่าบักเนี่ยน่าจะติดตามมาอยู่แล้ว โอเคมันตอบมาแล้วทุกคน มันตอบมาว่า my first account is banned because I was used illegal method to play หมายความว่าID แรกของมันอ่ะ โดนแบนเพราะว่ามันได้ใช้วิธีการเล่นที่ผิดกฎ ก็คือเหมือนกับว่าเล่น mod อ่ะ เล่น mod ที่ผิดกฎนะครับ against Nobu and Black NCC and many Brazilian หมายถึงว่ามันได้ใช้สิ่งที่ผิดกฎนะครับผมในการไปเล่นกับไอ้โนบุแล้วก็ Black NCC and many Brazilian หมายความว่าเล่นกับคนบราซิลหลาย ๆ คน หนึ่งในนั้นก็คือ Black N แล้วก็โนบุซึ่งเป็นคนดังมาก ๆ นะครับ
My
หลังจากที่มันบอกว่ามันใช้การเล่นที่ผิดกฎแต่มันไม่ได้บอกว่ามันเล่นโปรนะทุกคนเล่นผิดกฎก็อาจจะเป็นแบบให้ใช้ปืนแบบ Desert Eagle แต่มันเสือกใช้ SMG หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะทุกคนนะ แล้วมันก็บอกว่าหลังจากที่มันอัปโหลดวิดีโอที่มันเจอกับโนบุไปเนี่ย Garena เนี่ยต้องการที่จะให้มันลบนะครับ นี่มันเขียนไว้ว่า to squad without send him any request and Garena tell me to delete นะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันไม่ได้บอกกล่าวก่อนว่าจะลงวิดีโอหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น Garena ได้บอกให้ไอ้ไว้เนี่ย ลบทิ้งซะ เฮ้ย Garena ถึงกับยื่นมือเข้ามาช่วย เออ แล้วเขาก็เลยบอกว่า the video against Nobu but I didn't delete it and they ban หมายความว่ามันไม่ลบวิดีโอที่เจอกับโนบุนะครับ แล้วพวกเขาแบนมันก็คือพวกเขาที่หมายถึงก็คือการีน่านะครับ พอโดนการีน่าแบนเนี่ยมันก็บอกต่อว่า and they ban my account in server Mina and kick me from the partnership หมายความว่าเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์แบนออกจากเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไม่ให้เป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นหุ้นส่วน partnership คือแบบหุ้นส่วนหมายถึงทำงานร่วมกันอาจจะเป็น partner เหมือน partner Free Fire หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือโดนเตะออกเลย เกินไปแล้วเปล่า ยิงคนดังเฉยๆหรือว่าใช้โปรเล่นถ้าใช้โปรเล่น มึงร้องอะไรมึงสมควรโดนไอ้เวรใช่ป่ะถ้ามึงเล่นโปรแล้วมึงไปยิงเขาแล้วลงคลิปแล้วเขาบอกให้ลบคลิปที่มึงเล่นโปรแต่มึงก็ยังไม่ลบ มึงก็ควรโดน มึงจะมาร้องว่าแบบพวกมันเตะฉันออกจากเซิร์ฟโดนแบนออกจาก partnership มึงสมควรโดนไอ้เวรเกินไปหรือเปล่า โอเคครับต่อไปมันก็บอกว่า I play now with this account more than 6 months with same level ก็คือมันเล่น ID นี้นะครับ มามากกว่า 6 เดือน แล้วก็เล่นในระดับความโหดเท่ากันเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะ and didn't ban โอ้เกินไปแล้วเปล่า ไม่โดนแบน เดี๋ยวพี่ขอย้ายกล้องก่อนดีกว่าทุกคนมันบังหน้าไอ้นี่นะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เข้าใจมัน เพราะว่าบางทีการดูไอ้นอนสต็อปเนี่ยจะต้องอ่านปากมันนะครับทุกคนอ่านปากเพราะว่าอะไร บางทีมันพูดออกมาแล้วสำเนียงเราสำเนียงของมันเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจเราก็ต้องอ่านปากเอา เพราะว่าการอ่านปากช่วยได้เยอะนะครับ อย่างเช่นพี่พูดคำนี้ รู้เปล่า รู้หรือเปล่า เฮ้ย พี่เชื่อว่าน้องรู้ <laughs> ประมาณนั้นแหละทุกคนไปต่อเลย
My second question is
My second question is แล้วนะครับคำถามที่ 2 มาแล้ว
2 months ago, why did you stop Free Fire for a while?
ก็เหมือนที่พี่ได้พูดไปในคลิปก่อน 2 เดือนที่แล้วหายไปไหนนะครับทำไมถึง stop การเล่น Free Fire
क्योंकि आप लोगों को पता है भाई बीच में यहाँ पे
ไอ้ไว้ตอบมาว่า because many of people stay call me hacker and my account ban นะครับ ก็คือว่าผู้คนอ่ะชอบด่ามันว่ามันเป็นแฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยน้อยใจ ก็เลยไม่เล่น เฮ้ย หาโปรไม่ได้หรือเปล่า ช่วง 2 เดือนก่อนใช่ช่วงอัพ patch ที่โปรโดนลบโดนหายไปเยอะๆเปล่า รู้ทันนะ ไปหาโปรละเซ่เกินไปแล้วเปล่า กูรู้นะ กูรู้ทัน ไม่ต้องทำเป็นหล่อแหละ เฮ้ย เดี๋ยวก็ซับคอสักดอก
I hate the game, but many of my fans tell me
โอเค มันก็บอกว่า for bad reason and I hate the game but many of my fans tell me don't stop and many message นะครับ from my fans so I back มันพูดประมาณว่าแบบมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่แย่แล้วมันก็เกลียดเกม แต่ว่าแบบคนมากมายแบบ FC มันมากมายอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าประมาณเฮ้ยอย่าหยุดเลยอย่าหยุดเล่นอย่าหยุดทำคลิปเลยฉันเป็น FC ตัวยงของคุณนะ แล้วก็มีข้อความแบบนี้เข้ามาเยอะมาก นั่นคือเหตุผลที่มันกลับมา มันเป็นอะไรที่แย่รู้สึก fail รู้สึก down อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะเล่นแล้วหาโปรไม่ได้เลย เกินไปหรือเปล่า ไม่น่าเลยโหพอหาโปรได้ตอแหลว่า FC เรียกร้องให้กลับคืนมาโอ้กูละเชื่อไปต่อ
Third question is
มาถึงคำถามที่ 3 นะครับ Third question is แล้วนะครับ
what is your reply for people that call you as a hacker?
คนชอบบอกว่ามันใช้ hack อ่ะ ตอนเนี้ยแบบใครก็บอกว่ามึงแฮกเกอร์อ่ะ มึงแบบคิดยังไง อะไรประมาณเนี้ย มาดูมันจะตอบยังไงนะทุกคน มันบอกว่า I don't care now call me hacker or call me anything ก็คือมันไม่สนใจมันไม่แคร์ใครทั้งนั้นว่าจะเรียกมันว่าแฮกเกอร์หรือว่าเรียกมันอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกเลยเพราะว่าก็3 ล้าน sub ก็รวยนะ
Opinion. Fourth question is
Fourth question is นะครับคำถามที่ 4 มา
what is your opinion about Revoke?
ทุกคนอาจจะงงได้ยินปะ ruok ruok ก็คือ are you okay นะครับ are you okay เขาอ่านว่า ruok คิดยังไงกับ are you okay เฮ้ย มึงจะเอามาเขามาเกี่ยวข้องไม่ได้ มึงบอกไว้ มึงจะแบบ มึงตอบดีๆนะ ถ้ามึงตอบผิดพลาดชีวิตมึงเปลี่ยนนะ กูบอกก่อนประเทศไทยจะเดือดร้อนเป็นไฟ 70 ล้านคนรวมถึงนายกด้วยนะครับ จะไปโถมมึง เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า ท่านประยุทธ์ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ ไม่ช่วยอะไรประเทศ ช่วยอายุได้เปล่า เฮ้ย เดี๋ยวโดนอุ้ม พอ มันตอบว่า he is really good player and good friend for me แฮมหาพักพวกกันดิมึงเขาก็เขา8 ล้าน sub อ่ะ มึงแค่3 ล้านอะครับ มันบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆสำหรับฉัน มึงยังเคยติดต่อ Are you OK มาขอ1-1ด้วย แล้วไม่กล้า stream จอแล้วก็ไม่ทำคลิปกับเขา มึงจะเปิดโปรยิงเขาอะดิกูรู้ อายุบอกกูแล้วว่ามึงอะไปขอ1-1กับเขา แล้วอายุบอกว่ากลัวมึงเหลี่ยมใส่ แล้วก็เปิดโปรยิงเขา เขาบอกให้มึงเข้ามา Discord แล้วก็แชร์หน้าจอแล้วก็ค่อยทำคลิปเล่นกัน แต่มึงมันไม่กล้า มึงมันไม่กล้า มึงมันเหลี่ยมเตอไง มึงมันเหลี่ยมเตอไง แล้วมึงมาตอแหลเขาเป็นเพื่อนที่ดี เฮ้ย พูดละขึ้น พูดละขึ้น ไม่ได้อยากจะแฉ แต่ก็จัดไปชุดใหญ่
And guys, fifth question.
ต่อไปนะครับ มันบอกว่า fifth question แล้วนะครับคำถามที่ 5
In Free Fire only limited headshot can be done. Then how do you do only red numbers in all rounds? That's the thing. It will make you unique.
พี่ฟังคำถามนี้แล้วพี่ปวดหัวเลย เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันช้าๆนะทุกคนนะ เขาถามประมาณว่า คุณทำยังไงในการยิงเฉพาะแบบ damage เลขสีแดงอะในระยะไกลอะเฮ้ย
It will make you unique.
มันบอกว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้มันเป็นแบบประมาณว่าเป็นของ rare unique อะก็คือแบบหาไม่ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยแบบประมาณว่า limited edition อะ Oh my goodness Oh my goodness Oh my goodness กับคำตอบ กูงงกับคำตอบ motherfucker มึงจังเลยว่ะเฮ้ย มันบอกว่า practice and good setting and you can do anything practice แปลว่าฝึกซ้อมครับ and good setting มีการ setting ที่ดี มีการตั้งค่าที่ดี and you can do anything ถ้าคุณมีการซ้อมที่ดีแล้วก็มี setting ที่ดี คุณจะสามารถทำได้ทุกอย่าง ตอบแบบนางสาวไทยไปเลยโบกมือแบบนางสาวไทยจักรวาลไปเลย เออ
Practice and good settings <laughs> and you can do anything.
ไอ้ไว้ยังหัวเราะอ่ะ ถ้ามี good setting คือแบบทำได้ทุกอย่างอะไว้หัวเราะเลย โอเคเลยนะ แบบหน้าละลานแล้วโอเค <laughs> โอเคนะ
So is that all true or fake, and what do you have to explain about that?
มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอินเดียปนกันนะครับ จับใจความได้ว่าแล้วคุณจะออกมาแบบแถลงไขแถลงข่าวแก้ข่าวอะไรยังไงไหมเกี่ยวกับ fake วิดีโอแล้วหรือว่าสคริปต์วิดีโอที่แบบมันหลุดออกมาเยอะแยะมากมาย เพราะว่ามันก็อยากจะให้ทุกคนไขข้อข้องใจแบบ 100%ไม่ใช่ว่ามานั่งพูดนั่งจากันแล้วทุกคนจะเชื่อมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันตอบกลับมาเลยว่า all fake Buddha หมายถึงว่าทั้งหมดมันเป็นวิดีโอ
Fake group.
fake ครับ just they want view that it หมายถึงว่าเหมือนต้องการก่อกระแสไอ้ไว้ เพื่อที่จะ
Just they want
ได้ยอดวิวประมาณนั้น
views that it. His aim goes to the next person, and there are many clips. So what do you explain about it?
เขาพูดประมาณว่าเขาอยากจะพูดถึงพวกโมโลพวกอะไรด้วยที่แบบมันมีข้อแบบเหมือนกันอ่ะหมายถึงว่ามันพยายามจะเอาโมโลขึ้นมาเทียบเพราะว่าโมโลอ่ะมันแดงแฉแล้วมันโดนแฉจนแบบโปแล้ว 100% แต่บักไว้เนี่ยมันยังไม่โดนแฉเพราะว่ามันยังตอแหลได้อยู่เขาพยายามจะยกโมโลขึ้นมาเพื่อที่จะแบบประมาณว่าเฮ้ยมึงเหมือนกันเลยนะมึงแบบคิดยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะดูความตอแหลของมันเดี๋ยวไปดูมันก็ตอแหลมันก็ปัดๆอ่ะทุกคนมันก็ปัดๆว่าเฮ้ยไม่ใช่กูนะแบบกูไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
My friend play with my name.
โอ้พระเจ้าช่วยเมื่อกี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบโมโลขึ้นมาเพื่อที่จะให้นี่ตอแหลใช่ป่ะที่พี่บอกอ่ะแล้วสุดท้ายมันตอแหลจริงๆทุกคนมันเอาโมโลขึ้นมาเปรียบเทียบว่าแบบเนี่ยมีคลิปเยอะเหมือนกันคลิปหลุดคล้ายๆมึงอะไรอย่างเงี้ยแบบมีชื่อมึงด้วยแบบประมาณคลิปหลุดเหมือนกันเป๊ะแล้วมึงเคยเล่นด้วยกันมึงเคยทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนเขาจับผิดว่ามึงโปกับมันอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตอแหลว่า it was my friend play with my name ก็คือมันตอแหลว่าเพื่อนมันอะเปลี่ยนชื่อเป็นไว้44แล้วไปเล่นอะมันก็คือไอดีลองมึงนั่นแหละที่มึงเอามาเปิดโปรแล้วก็เล่นโอ้โหตอแหลว่าไม่ใช่ตัวเอง เฮ้ยเพื่อนเล่นนะ
Friend play with my name.
มันไม่ make sense น่ะทุกคนเข้าใจป่ะมันไม่ make sense คือมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ make sense คือแบบมึงแถตอแหลเนียนเกินมันบอกว่าตอนที่มันไม่อยู่ บ้านเพื่อน
When I wasn't in.
มันเล่นเวลามีคน ติดต่อมาอยากทำคลิปเล่นด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบถ้าไม่อยู่บ้านมันก็จะให้เพื่อนมันเล่นชื่อของมันตอแหลทีนี้ไอ้นอนสต็อปบอกว่าให้เราดูจนจบมันได้เตรียมอะไรบางอย่างไว้ให้เราเดี๋ยวเรามา
Okay, but तो गाइज आप लोगों ने
ดูกันนี่ไงคลิปที่เขาบอกว่าไม่ใช่มันเล่นเพื่อนมันเล่นดูนะ
Stand
ดูเป้านะดูเป้านะยิงไปด้านหน้านะใช่เหรอแบบนี้แปลกมากข้ามบ้านหนึ่งหลังนี่เป็นแบบคลิปเมื่อไม่นานมาเล่นกับโมโลทำขอกทำคลิปกันแล้วดูดิเป้าดูเป้าดิก็คือเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้ stream หรือว่าไม่ได้อะไรใช่ปะมันก็เลยเปิดโปรเล่นแต่ว่ามีคนจับกล้องมันเห็นปะมีคนจับกล้องแล้วจับกล้องจังหวะนี้ได้พอดีที่เป้ามันวุบมาดูดมา โอ้โหเป้าดูดซ้ายเลยเมื่อกี้เนี่ย ยิงขวาเป้าดูดซ้าย โอ้โหเป้าดูดหลัง เป้าดูดหลังหันขวาดูดหลังครับ หันขวาดูดหลังครับ ดูดหลังเข้าหัวครับ What the fuck เกินไปกล้องดูดหมุนกลับหลังโอ้โห
इस क्लिप का रियलिटी ये है कि ये गेम भी मैंने ही होस्ट किया था गाइस, तो रात को
คลิปเมื่อกี้ก็คือคลิปที่เขาถามนะครับว่าอยู่กับโมโลแล้วยิงแล้วมันเหมือนว่ามีโดนแฮ็กโดนโปรมันก็เลยบอกว่าอ๋อนั่นไม่ใช่ฉันนะคือพอดีเพื่อนเล่นID ที่เป็นชื่อฉันเฉยๆอ่ะ พอดีฉันไม่อยู่บ้านเพื่อนฉันก็เลยแบบแอบเอาไปเล่นอะไรแบบนี้ฉันไม่ได้โปร
2-3 बजे guys, love you all.
โอเค love you non stop gaming โอเค very good content ต้องบอกเลยว่าก็สรุปไปแล้วนะครับแปลให้ฟังแล้วถึงความตอแหลและความไม่เนียนของมันนะครับทุกคนนะเป็นยังไงกันบ้างพวกเองชอบกันหรือเปล่าต้องบอกว่าผิดพลาดประการใดในการแปลบางคำนะครับน้องๆน่าจะได้ฟังกันไปส่วนหนึ่งแล้วว่าภาษาอังกฤษเขาฟังยากมากศัพท์ภาษาอังกฤษมันจะเป็นรอเรือกระดกเยอะมากมันทำให้พี่ฟังสับสนระหว่างตัว L ตัว R แล้วก็ตัวแบบตัวควบหลายๆคำมันฟังยากมากจริงๆนะครับทุกคนนะโอเคแต่ว่าพี่ก็ทำเพื่อน้องๆทุกคนแล้วก็มาแบบประมาณว่า นั่งด่าไอ้ไว้เนี่ยมันโคตรๆแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะให้เพื่อนพี่เล่นนะครับแล้วก็จะยิงโหดๆนะครับรอดูได้เลยใครอยากเห็นไฮไลท์คลิปต่อไปพี่แบบเวอร์ๆเหมือนไว้444คอมเมนต์บวก100ให้พี่หน่อยบวก100ให้พี่ดูหน่อยพี่อยากทำคลิปโหดๆอ่ะอยากให้เพื่อนพี่เล่นแบบประมาณว่ายิงโหดจัดดูดหัวดูดหัวอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับทุกคนนะเพื่อที่ให้พี่ทำคลิปแบบประมาณว่าไฮไลท์โหด god motherfucker ออกมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเนี่ยมา